ฟังเสียงเด็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาลงทะเลอีกแล้วนะคะ มาเจอดงผักโขมทะเลอีกชนิดหนึ่งแบบว่าสวยงามมากพี่น้อง ข้างหลังไอเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีผักโขมซีบีชด้วยนะคะ แล้วก็ผักโขมธรรมดาด้วย เยอะแยะไปหมดเลยทุกคนจ๋า คือเยอะมาก เดี๋ยวไอจะถ่ายให้ดู ไอไม่คิดว่าไอจะมาเจอเยอะขนาดนี้ ผักกินหมดเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นซีบีช ซีสปินัชเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้คือชนิดที่ไอจะเก็บ อันนี้อร่อย อันนี้ก็เป็นผัก ทุกคนรู้จักเนาะ คนอยู่ต่างประเทศจะรู้จักผักชนิดนี้นะคะ อันนี้เป็นผักหนาม อันนี้ก็เป็นผักหนามพี่น้อง เต็มอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเด้อ ความเยอะของนางวันนี้ ดูนะ อยู่ริมทะเลเต็มเลยพี่น้อง นี่คือผักโขมที่ไอชอบกินนะคะ โอ้โห ทุกคนจ๋า ทำไมมันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้พี่น้อง ป๊าด สมางามปานนี้บ่ โอ้ พี่น้อง สุดพุ้นจ้ะ รู้จักตรงมาเอาแล้ว มีหอยน้อยๆ อันนี้หลายขนาด ตบเอาหอยออกก่อนเด้อ ตบเอาหอยออกก่อน นี่จะเอาหอยออก หอยเล็กๆ นี่เยอะมาก ตบเอาออกจ้ะ เราจะเอาแต่ตัวอ่อนๆ แบบนี้นะคะ โอ้ ยอดอ่อนมากทุกคน เขาเจ้าเล่นอันนี้ได้จ้ะ บานาน่าโบ๊ท ว่าแม่นไหม สกี ข้างหลังอายนี่ วัวเล่นสกี นี่จ้ะ เทเลย โอเคจ้ะ เด็ดยาวๆ เลยจ้า ขับรถมาจากบ้านนี่ก็เป็นหาดใหม่นะคะ ช่วงนี้ไอก็จะพากันขับรถไปหาดใหม่เรื่อยๆ นะคะ ไปหาอยากได้ผักกาด ไม่ใช่สิ คะน้านะ แต่ว่ามันยังไม่เจอ แล้วก็มาหาเอา อันนี้เป็น พูดง่ายๆ ซะ ผักตัวนี้ก็เป็นผักกำไรอะนะ ผักตัวที่หายังบ่ได้ เฮามาเอาผักกำไรก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง บ่ยาก แซ่บคือกัน วิตามินกว่ากันอีกมั้ง อื้อหือ ไปลวกจิ้มน้ำพริก น้ำจิ้มแซ่บๆ ขับมาไกลแท้เนาะ ผู้บ่าวเอ้ย หนึ่งกำเต็มๆ ค่ะ เบิ่งนี่อ่อนๆ พี่น้อง อือหือ เวะ ฟังเสียงเด็ด ดูยอด เอาตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ย ผักตัวนี้นำวิตามินมันหลายเด้อจ้ะเด้อ พอๆ กันกับผักโขมที่เราซื้อในห้างเลยจ้ะ มันไม่ได้มีทุกชายหาดนะคะ นานๆ ก็สิพ้อเทื่อหนึ่งจ้ะ อายดอกว่า นี่ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย จะเอาแบบไหนหมด จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ไอ้ปัดเอาอันนี้ออก พอแล้วจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ พอแล้ว ทุกคนเอ้ย ผักโขมผลึกว่าหลาย แถมยังหนักนำนะคะ พอแล้วจ้ะ มาเดินอีกก็เจอแต่ผักโขม มาเดินข้างทะเลนะคะ ยังไม่หมดความหวังกับอะไรรู้ไหม กับคะน้าจ้า คะน้า ฮัลโหล Bonjour. Comment ça va? เนี่ย พาเดินดูพี่น้องเบิ่งนี่ โขมกินได้หมดเลยนี่ ดอกสีเหลืองนี่ก็กินได้จ้ะ ไป จักหน่อยนี่น้ำลง จะไปเบิ่ง ต้องพูดว่ามันมีอะไรให้หา ไปดูว่ามีอะไรให้หา น้ำลงอีกนิดนึง ไม่มีก็กลับบ้านได้ผักแล้วจ้ะ วันนี้ได้ผักแล้ว ผัก ขึ้นข้างบน ว้าย โอ้ย ดอกอาร์ติโชกป่า เอาซะก่อน มันงาม อีกหนึ่งชนิดนะคะ ขมๆ มันๆ อย่าลวกนาน หอยจุ๊บฝั่งนี้เหมือนมันโตขึ้นกว่าฝั่งโน้นอยู่นะ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีแบบอะไรให้เก็บเลยทุกคน นี่เลย ทั้งๆ ที่เบิ่งเอา สวยงามนะ มันเป็นแบบนี้นะแม่ ไม่มีอะไรให้ไอเก็บเลยวันนี้ ไม่เป็นไร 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 เพราะว่าเราได้ผักแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยจูบฝาหนาเนี่ย เดี๋ยวให้ดูฝาหนา ฝาหนา นี่ฝาไม่หนาเนี่ย จะเล็กกว่า อันนี้ นี่ไง อันนี้แบบ มันบ่พอแบบม่วนในการเก็บนะแม่ เบิ่งนะ มันบ่หลายเลย กินชาเขียว ตอนแลงบ่กินข้าว มาเบิ่งว่าอ้ายได้หยังนะ เป็นชามิ้นท์พี่น้อง ผักผลึกผล่ำเลย นี่ เต็มเลย มีแต่งามๆ เบิ่งนี่ งามแฮง งามแบบสุดๆ นะคะ ผักโขม แต่ว่าจะพรีเซนต์กระเทียม กระเทียมนี่อ้ายจะเอาตากกินหัวนะคะ ทุกคนจ้ะ ตากไว้กินหัว บ่ได้คั่น บ่ได้หยังละ เพราะว่าอ้ายบ่ถูกใจปานใด อ้ายว่ามันแข็งนะคะ มันบ่ได้อ่อนหั้นนะ ได้บ่หลาย มาเห็นตอนสิเมือ ถ้าสมมุติว่าอ้ายยังบ่เมือเนี่ย สิย่างจนสุดทะเลพุ้น ได้หลายเติบแหละ ถ้าอ้ายสิมา เห็นบ่ ได้บ่หลายปานใด แต่ว่าหัวใหญ่ๆ กระเทียมโทนเดี๋ยวนี้พี่น้อง มีกลิ่นแฮงนะจ๊ะ ผู้ใดเฮ็ดดองน้ำผึ้งเป็นอะ ดองน้ำผึ้งเด้อ นี่เด้อ แต่อ้ายเฮ็ดบ่เป็น ชีวิตอ้ายบ่ค่อยแบบยุ่งยากเลยจ้ะ แบบง่ายๆ วางอยู่ไสก็ได้ หัวสวยๆ เลย เห็นไหม หัวใหญ่นะคะ สงสัยได้ไปอีกอ้าย ถ้าได้พ้อแล้วอยากไปอีกโลด ล้างล้างล้างแล้วก็ไปตากแห้งเนาะทุกคนเนาะ ไว้ตำส้มตำ ส้มตำ บ่ดองหรอกจ้ะ รอบก่อนนะอ้ายไปคั่น อ้ายว่าช่วงนี้มันแข็ง มันบ่ค่อยแซ่บ เทื่อเดียวพอ แค่ลองดูเฉยๆ ลองเบิ่งเอาเนี่ย สวยงามเนาะ ธรรมชาติสวยงามนะ สำหรับตัวอ้ายคิดว่า ธรรมชาติสวยงามเสมอ สิตัดเอาอันนี้ออก แล้วก็ล้างนะคะ ทุกคนจ้ะ นี่ สวยงามนะคะ โอเค สำหรับวันนี้อ้ายก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย